ไม่ตกนะครับ ไม่ตกตอนเย็นไม่ตกนะครับ จะตกช่วงประมาณตี 3นะครับ ตี 3จนถึงเช้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกแรงอยู่นะครับ ช่วงตี 3อ้าว 11 ล้านเลิฟแล้วนะครับ ใครเข้ามาเนาะขอบคุณครับนะครับ อีก5 นาทีเด้อครับ เจ้าบ้านเขาจะขออนุญาตลงไลน์เด้อครับ เวลานอนแบบสบายสบาย <laughs> ใช่ครับ เวลานอนพอดีนะครับ แต่มันตกแรงนะครับ ฟ้าร้องแรงสะดุ้งตื่น ขอบคุณครับนะครับ ผู้ใด11 ล้านเลิฟนะครับ โอ๊ย <laughs> ตัวข้างหน้าแอบแล้วจ้า เส้น <laughs> ตัวข้างหน้าแอบแล้วจ้าฉันไม่อย่างเนาะตัวอะไรเนาะ มาน้อยบอกไปเสระบุ <laughs> มาน้อยไปไหนไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ใจเกินร้อยใจเกินร้อยขอบคุณครับนะครับ เอาแล้วล่วงล่วง <laughs> ล่วงแล้ว ใจเกินร้อยมาครบ3 นาทีก็ขออนุญาตลงไหลเด้อขอบคุณพี่ๆที่มาจอดไว้ให้ด้วยเด้อนะครับ หัวทุ่มเลย หัวทุ่ม หัวทิ่ม สองพี่น้องสองพี่น้องขอบคุณครับนะครับสองพี่น้อง ใช่ใช่ <laughs> อ๋อไปไหนแล้วไม่รู้มาน้อยนะ ดูแต่ท่าเดิมดูทางนี้มั่งทางนี้ทิศตะวันตก ทิศตะวันตก อุ้ย ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องสองนะครับ จากพี่ประสงค์นนแก้วนะครับ สองพี่น้องนะครับ จากพี่นางเรมจีนจิลานะครับ มีแต่ภูเขานะครับแถวนี้ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ ผมจอดตรงที่มีคลื่นที่ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ น้องใจเกินร้อยนะครับ จากพี่ประสงค์นนแก้วนะครับ พี่ชายประสงค์ค้านะครับ จาก สองพี่น้อง สองพี่น้องนะครับ พี่นางแรมค้านะครับ จากสองพี่น้องนะครับ ใจเกินร้อยนะครับ จาก พี่นางแรมเจจิลานะครับ ขอบคุณพี่เพนนะครับ พี่เพนก็เอฟเอฟมา พี่ชายประสงค์ค้านะครับ จากอุบเมนอุลนอนางลำสน นั่นขึ้นเวทีเลยลืม ลืมนะครับ ลืมว่าเอื้อนว่าหยังอะนะ พี่ชายประสงค์ค้านะครับ จากใจเกินร้อยนะครับ มัดรวมนะคะนะครับ จากพี่พินลุงป้านะครับ พี่นางเรมค้านะครับ จากน้องใจเกินร้อยนะครับ ลุงป้าค้าจากน้องใจเกินร้อยนะ พี่พินก็ไหว้ๆทุกคนนะครับ พี่ประสงค์ขอบคุณครับนะครับ เจ้าบ้านสิขออนุญาตลงไลฟ์เด้อบัดนี้เนาะ ผัดสะตออร่อยจ้า อร่อยเปล่าจ้าเลยค่ะพี่นะครับ จากพี่นางแรมเจนจิลานะ กล้องร่วง <laughs> หมดแรงแล้วนะพี่เจพร มือไม้อ่อนนะ น้องใจเกินร้อย สองพี่น้องก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่สาวเจน เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูค่ะ ว่าซั่น จากพี่เวียนลุงป้า วันนี้เป็นน้อง ซั่น <laughs> เยี่ยม เอารถแว้นมาเสียง <laughs> วันนี้เป็นน้อง <laughs> เป็นน้องเด้อมื้อนี้ จากเพื่อนพี่ๆนะครับ ขอบคุณครับนะ พี่พร เจ้าบ้านหลับใน <laughs> ยังครับ บ่ทันหลับ รับทราบจ้า น้องเลขาเพชรนะครับ จากพี่นางแรมเจนจิลานะครับ เพื่อนบีบี้ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องใจเกินร้อย น้องสองพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับนะครับ พี่นางแรม พี่นางแรมขอบคุณครับนะครับ น้องเจ้าบ้านขออนุญาตลงไลฟ์เด้อบาดเนี่ย